พี่ขวัญ พี่ขวัญจ๋า
วาสนา
โอ้ยเจอพี่ขวัญทั้งที
วาสนามาดักหน้า
โดนเริ่มหนาวแล้ว
เจ้าหัวบุกขวัญครับ
น้องมีหัวใจมาบริจาค
อ๋อ
พี่ขวัญจ๋า หนาวจังเลยอ่ะขอกอดหน่อยได้ไหม
โอ้ใจเย็นๆก่อนนะทำตัวแปลกๆนะเนี่ยวันนี้
สวยไหมล่ะวันเนี้ย
น่ารักขึ้นเยอะเลยน้องพี่
น้องมี หัวใจมาบริจาคจะไม่ รับฝากรับหรือ สงสารคนสวยใจซื่อ ไม่รักบ้างหรือ อยากรู้
พี่ก็รักเหมือนกันแหละ
เข้าไป สะกิด ชิดไกล แล้วบอกว่า รักอยู่
เอาก็แล้วครับท่านผู้ชมครับ
นะ
จ้า
มีท้องได้ยังไงเนี่ย
เอ้า ไม่รู้อีกเหรอเนี่ย ดูไม่ออกเลย
วาสนาเตรียมใจมาเต็มร้อยเพื่อจะบอกความรัก และความในใจของวาสนาครับท่านผู้ชม
จะบอกไม่รัก ก็กลัวจะทุเรศไม่กล้า ปฏิเสธ สงสาร
มาคนเดียวเหรอ
คิดให้รอบคอบ พูดปลอบขวัญ วาสนาฟังทัน ยอดผู้
อะไรจ้ะพี่
การบ้านการเรือนเจ้ายังไม่รู้ ปัดกวาดเช็ดถู ควรทำ
ทำเป็นแล้ว
เรื่องสามน้ำสี่
ทำไมจ๊ะ
เจ้านี้ฟังซ้ำอย่าให้ใครยามเห็นอยู่ ถ้าทำอย่างพี่ พี่จะไม่ทิ้งคอน จำไว้ แม่ยอด ฟัน
พี่ขวัญจ๋า
ไงจ๊ะ
นี่ วาสนานะ ตั้งใจมาหาพี่วันนี้ วาสนาเนี่ยมีความในใจจะมาบอกโอ้ย
มีความในใจอะไรน้องพี่
แต่มันไม่กล้า
จะเป็น ลูกเต้าเราใครที่ไหนบอกพี่ได้เลยพี่จะเป็นพ่อสื่อพ่อช้างให้นะ
จริงเหรอ
จริงว่า
พี่ต้องสัญญากับวาสนาก่อนนะ ว่าถ้าวาสนาบอกพี่ไปแล้วเนี่ย พี่ขวัญเนี่ยจะไม่ตกใจ
บอกมาเลยพี่อยากรู้แล้ว
ไม่อยากรู้เหรอ
ใช่โอ้โห เขินอะไร อย่ายกสูงมาก
เอางี้นะพี่ขวัญจ๋า วาสนา เนี่ย จะบอกพี่แล้ว นับ1 ถึง 3พี่หลับตาได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่หลับตาเองนะ
คนที่วาสนานี่นะชอบก็คือ1 2 3วาสนาชอบพี่จ้ะ
ฮะ
พี่ขวัญ
วาสนา วาสนาเจ้าเอ๋ย
จ๋า
เจ้ายังเด็กมากนะ
ไม่เด็กแล้วปีนี้โตแล้ว
ถึงแม้จะโตแล้วแต่เรียนสามราศีนั้นก็สำคัญ เจ้าไปเปิดตำราอ่านดูว่าการเป็นกุลสตรีที่ดีเป็นเช่นไรถ้าหากวันหนึ่งวันใดแล้วเจ้ารู้ทุกอย่าง แล้วค่อยมาขอความรักจากพี่พี่จะรอพิจารณานะ
พี่พูดจริงๆนะเดี๋ยวฉันจะไปรื้อบ้านกลับมาพี่จะมาฉันนะ พี่จะรอนะจ๊ะ